เออ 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 แม่เศรษฐี เรือนนอกรีบไปบอกว่าเรือนใน แม่เศรษฐี เรือนนอกรีบไปบอกว่าเรือนใน มีเงิน มีทองให้เอามากองไว้ มีเงิน มีทองให้เอามากองไว้
คำคำฉันจะไป ขโมยเออ
จะไปขโมยเขาทำไมล่ะ เป็นขอทานดีๆแล้วจะไปขโมยเขาอีกเดี๋ยวก็ติดคุกหรอก ต่อให้ดีกว่านี้ได้หรือเปล่า
ได้พระเจ้าค่ะ
ทำไมเล่นตัวจังถามไม่ตอบ
เปลี่ยน แต่เปลี่ยน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ แปลกนะทำไมต้องมองหน้าเลย เออเออ ผิดพวงแล้ว เออลุง
ขอบคุณครับ
ลุงป๊อกลุงป๊อกสี่เก้าพันรับรางวัล
ลุงป๊อกรับรางวัลด้วยครับ อ่ะเราร้องต่อ
ขอบคุณครับ ถ้างั้นคอยต่อด้วยนะ
จ้ะ
พญา ชาทาน ก็เป็นช้าง มีงวง มีงา
เอาแป๊บนึง
ท่านก็เป็นช้าง
เหรอ ใครเรียกสอนราม
ต่อสิ
ก็
ขอบคุณครับ
อันนี้
ขอบคุณครับ ยังบอกทางพวก
ขอบคุณครับ
ครับ
ดำเนินนุ่นแม่กองยังมาไม่ถึงเลยครับ ตอนนี้กำลังเดินทางเลี้ยวเข้ามาแล้ว
ก็บอกให้เขาวนรถกลับไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ยังมาไม่ถึงเลยป่านนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม อ๋อสะพัดดีจัง
ขอบคุณค่ะ
ทำไมไม่มาตั้งแต่แรกๆใจเสีย ขอบคุณครับผม ร้องร้องใหม่
อยากให้มีวันแม่หลายๆครั้ง
ก็แม่เราทั้งนั้นแหละ พญา
พญาชาติคาน ใครก็เป็นช้าง มีงวง มีงาใครก็เป็นช้าง
มีหู มีหางและท่านก็เป็น ช้างด้วย แถมใต้ท้องยังมี เขา เอ่ย
ใจหายแวบเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ คุณป้าที่มาให้รางวัล
ขอบคุณมากค่ะ เออ
ขอบคุณ
เออเออ เออ ถามหน่อยเถอะแม่คนโก ถามหน่อยเถอะแม่คนโกบ้านเธอต้องมองมีกี่กลีบ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ตอบได้หรือยัง
ตอบเลยนะแม่คนโก้ ตอบเลยนะแม่คนโก้บานชันส้นมอ มีสองกีบ
อ้าว ส้มโอพิการแล้ว
เฮ้ยส้มโอเล็ก
ไม่มีส้มโอเล็กไม่เคยเห็นเลย
ส้มโออันเล็ก
ไม่ใช่แล้วเข้าใจผิดหรือเปล่า
มีสองกีบจริงๆลูกมันไม่ใหญ่มากลูกมันแค่นี้
ทำมือดีๆน่าเกลียด
ลูกมันแค่นี้มีขนแหลมๆด้วย แข็งแข็งแดงแดงลูกแดงแดง
โอ้ น่าเกลียดบอกมาเลยว่ามันคืออะไรส้มโอ
นั่นแหละเขาเรียกส้มโอปะล่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าสละ สละลูกสีแดงๆใช่ไหม
อ๋อเหรอ
เข้าใจผิดแล้ว
อ๋อหนูไม่รู้ เอาใหม่
อย่าไปบอกใครก่อนนะอายเขา
อายเขาแต่งหา ดีนะไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะ
เออเออเออ เออ ผมมีนาอยู่ร้อยไร่ผมเคยมีนาอยู่ร้อยไร่
ถูกน้ำพัดไหลเสียหายไปทั่ว
ผมอยากจะขึ้นเครื่องบิน ผมอยากจะขึ้นว่าเครื่องบิน
แต่สุดจะดิ้นไม่มีตัว
อยากจีบหญิงเป็นตัวเป็นตนผมอยากจีบหญิงเป็นตัวเป็นตน
แต่เธอทุกคนก็มีผัว
ผมมีรถอยู่หลายคันผมเคยมีรถอยู่หลายคัน
สี่ห้าคัน ไม่มียางตันมีแต่ยางรั่ว
ผมมีเป็ดอยู่เจ็ดแปดแส
อ๋อเยอะ
น เคยมีเป็ดอยู่เจ็ดแปดแสน
มีแต่ปากแบนหมดทุกตัว
ก็ถูกแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็เป็ดที่ไหนปากงุ้มล่ะ
เป็ดเหงา
เหงามาทำยังไง เหมือนอยู่เดี๋ยวขอบคุณเขาเลยแล้วกัน
ขอบคุณขอบคุณเลย
เออเออเออ
สอนรามรับรางวัลนะขวามือด้วยครับ ขวามือมองทางซ้ายทำไมล่ะ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ
ตายแล้ว นีโอปตากูแยกซ้ายขวาไม่ออก
กำลังจะหัน ขอบคุณค่ะ
เอ็น หนึ่งสามหก อย่าลืมโหวตให้ด้วยครับ พิมพ์ เอ็น หนึ่งสามหกส่งไปที่ สี่หกสี่เก้าแปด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  ขอบคุณป้ายไฟด้วย ระวังไหม้นะน่ะ
ทำมาอย่างดี
ป้ายไฟอะสิ คนอื่นเขาร้อน
ผมขอกราบท่านงามผมขอกราบท่านงามงามคืนนี้สอนรามมาขอทานผมสองคนจนเหลือเกินผมสองคนจนเหลือเกิน
จนครับ มันจน
อยากจะขอเงินสักร้อยล้านสงสารผมเถิดแม่พ่อสองคนกอดของ มาขอทานเออ
อ่า พระเอกสอนราม
ได้ไหม
พระเอกสอนรามครับ